เอ้าสวัสดีครับพี่หนวด
ครับพี่ยังปันน้องเอามือเนี่ย
นี่เด้ ทางของเจ้าอ่ะ
โอ้อีกแล้วบ่
เขาบังเหยอ่ะ
ติดตาม
เอาโหดเหี้ยมเอามีเห็ดโหดโหดเหี้ยมโหด โหดเหี้ยมโหด สามหรอก
เอาบาทไหนเสีย
อันนี้เอาสิบห้า อันนี้เอาแปดร้อยอันนี้เอาสี่ร้อยตัวเลขมาได้เลย
มันขายมาถึงได้แบบไหน
แอนว่า
อืม
เอาไหนเอาไหน
เอางี้เบิดนี่จะพันสามแล้วกัน
โอ้ยไปได้อันนี้เขามาต่อยเมื่อคืนนี่พัน
ว่า
พันร้อยพุ่นน่ะ
เย่
เอาเอายี่สิบไปหมดนี่สามอันเนี่ย
ว่าทั้งท่านเลยบ่
เออเออ เอายี่สิบมีกินนะจะบอกไว้ให้
ใครไม่กิน
สีเสียสายเนี่ย
คนขายใช่ไหมมีกิน
เออ สบายนะสบายเอาไป
สิบห้าแล้วกันสิบห้าแล้วกัน
โอ้ยสิบแปดนะสิบแปด
สิบห้าละแน่นแล้ว
สิบแปดสิบแปด
เอาจบไปจบไป
โอเคโอเคโอเค
ข้างในของอ่ะเดี๋ยวจัดการนี้ก็ละเดี๋ยวโอนให้
โอเคครับผมขอบ
บัญชีเดิมนะ
ครับผมขอบคุณพี่หนวดคนเดิมนะครับ ซื้อไม่ค่อยดีหรอกแต่ซื้อให้ตลอด หวานจ้อย